TMK28 เล่าข่าวประจำวัน เหลือจะเชื่อ อาคีฟ นักมวยต่างชาติใช้ท่า หิรัญม้วนแผ่นดิน ดับนักมวยไทย ถือเป็นจังหวะปิดเกมสุดเด็ดขาดของอาคีฟ กูลูซาดานักมวยดาวรุ่ง จากอาเซอร์ไบจานในศึกวันลุมพินี 94 ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา โดยนักชกวัย 19 ปีขึ้นสังเวียนพบกับผึ้งหลวงบ้านแรมบ้ามวยบูเดินสู้ไม่ถอยวัย 25 ปี จากจังหวัดอุบลราชธานีในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท 125135 ปอนด์ เกมการชกเป็นไปอย่างสนุกก่อนที่ในช่วงกลางยก 2 อาคีฟ กูลูซาดาจะมาได้ จังหวะจับขาคู่ชกพร้อมทั้งดึงจังหวะหมุนตัวสับศอกเข้าเต็มคางส่งผึ้งหลวงหล่นลงไปหลับคาสังเวียน ซึ่งท่าดังกล่าวที่นักมวยดาวรุ่งจากอาเซอร์ไบจานใช้นั้น ก็คือท่าศอกกลับหรือชื่อในตำรามวยไทยว่าหิรัญม้วนแผ่นดิน ลูกไม้มวยไทย ลูกนี้ถือเป็นลูกไม้อันตรายที่หากคู่ต่อสู้โดนเข้าเต็มๆโอกาสรอดน้อยมาก จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้อาคีฟ กูลูซาดาได้รับโชค 2 เด้งทั้งโบนัส 350,000 บาท และสัญญาเข้าเป็นนักกีฬาวันมูลค่า 3.5 ล้านบาทแบบสุดเซอร์ไพรส์ ติดตามข่าวสารได้ที่ TMK28 Channel